สบายดีมื้อนี้ทีมงานสามกองมานำเสนอเมนูอ่อมซี้นใส่ผักใส่เห็ด และอันดับทำอิฐก็แม่นเอาซี้นหมูลงไปคั่วต้มให้สุกก่อน ขั้นตอนนี้ก็แม่นกำลังตำข้าวเบือเนาะซึ่งสากของเฮาก็แม่น ทู in วัน ในหนึ่งเดียวเด้พี่น้อง ซึ่งอิงตามสภาพแวดล้อมไปเลยเนาะถ้าอยากกินไวต้องช่วยกันเฮ็ดเนาะพี่น้อง และตอนนี้สี่สาวแม่ครัวก็กำลังแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบเนาะซึ่งสาวเสื้อสีฟ้าก็แม่นกำลังย่องยานางนั่นเองแล้วก็ได้ยานางประมาณนี้หลังจากได้น้ำยานางแล้วก็เอาน้ำยานางมาทองใส่ซี้นหมูที่คั่วที่ต้มปะไว้ หลังจากนั้นก็แม่นตื่มเกลือตื่มแป้งนัวรอท่าน้ำยานางฟดสองสาวก็แม่นช่วยกันล้างผักแล้วก็ได้กอยน้ำยานางใส่ข้าวเบือเพื่อบ่ให้มันเป็นก้อนเนาะหลังจากนั้นก็ตื่มหมากบวบตื่มเห็ดลงเห็ดกับหมากบวบยุบลงหน่อยหนึ่งก็ได้ใส่ปลาแดกแล้วก็เอาข้าวเบือลงตามหลังอันนี้แม่นสูตรสี่สาวแม่ครัวของทีมงานสาวมะกองใส่เครื่องแกงเกือบครบทุกอย่างแล้วเอาผักหอมผักชีลงไปเลยซึ่งผักเราก็มีสองอย่างรอท่าผักยุบลงหน่อยหนึ่งเนาะและสิ่งสุดท้ายที่ขาดบ่ได้ก็แม่นผักอีตู่ใส่เครื่องแกงครบทุกอย่างแล้ว ทีมงานแม่ครัวก็ประจำตำแหน่งซีมรสชาติเนาะอันใดบ่พอก็แม่นตื่มใส่ตามใจมักเลย
สุดยอดเลย
มีไผสนใจอยากมากินนำสี่สาวแม่ครัวทีมงานของสาวมะกองเชิญได้เด้อแซ่บๆ
กินข้าวนำทีมงานสาวมะกองเด้อ
ตอนไหนแซ่บล่ะ
ทีมงานสี่ผู้สาว
ตอนไหนแซ่บเฮาตักก่อนเด้อ
อืม